หลายคนอาจจะคิดว่าคนโสดเนี่ยวางแผนการเงินยาก แต่จะบอกว่าไม่จริงเลยฮะ เอาจริง ๆ แล้วนี่คือโอกาสทองเลยนะ ที่เราจะได้ออกแบบชีวิตการเงินของตัวเองแบบอิสระเต็ม100%ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ ชีวิตของเราเนี่ยมันก็เหมือนบริษัทบริษัทหนึ่งเลย แล้วตัวเราเองนี่แหละที่ต้องสวมหมวกทีเดียว 3 ใบเลยนะ คือเป็นทั้งพนักงานที่ต้องออกไปหาเงิน เป็น CEO ที่คอยกำหนดทิศทางว่าบริษัทเราจะไปทางไหน แล้วก็เป็น CFO ที่ต้องคุมการเงินทั้งหมดอีก โอ้โห นี่คืออำนาจและความรับผิดชอบที่อยู่ในมือเราคนเดียวล้วนๆเลย แล้วพอเราเป็นเจ้าของบริษัทของตัวเองแล้วคำถามสำคัญมันก็เลยตามมาเลยค่ะว่าแล้วแผนธุรกิจของเราคืออะไรล่ะ ซึ่งถ้าชีวิตคือบริษัทนะคะ แผนธุรกิจที่ดีที่สุด มันก็คือแผนการเงินที่ชัดเจนของเรานั่นแหละ เอาละครับ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า หัวใจสำคัญของเรื่องนี้ทั้งหมดเนี่ย มันคือคำว่าอิสรภาพฮะ การเป็นโสดเนี่ยมันคือการมอบอำนาจตัดสินใจทางการเงินให้เราแบบเต็มร้อยเลยนะ ซึ่งนี่แหละคือข้อได้เปรียบสุดๆ ที่เราจะมาใช้ให้เป็นประโยชน์กัน และนี่ก็คือ 5 ขั้นตอนที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ฮะ คิดซะว่าเป็นเหมือนแผนที่นำทาง ที่จะพาเราไปสู่ความมั่นคงทางการเงิน ที่ออกแบบมาเพื่อคนโสดโดยเฉพาะเลย โอเค มาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกกันเลย ซึ่งผมว่านะ ขั้นตอนนี้อาจจะสำคัญที่สุดเลยด้วยซ้ำ นั่นก็คือการรื้อวิธีคิดเรื่องการเงินของเราใหม่ทั้งหมดเลยฮะ คือลืมพิมพ์เขียวชีวิตแบบเดิมๆที่เคยได้ยินมาไปได้เลย ลองดูตารางเปรียบเทียบนี่สิฮะ คือเป้าหมายแบบเดิมๆของคนมีคู่นะ ก็อาจจะเป็นเรื่องบ้านหลังใหญ่ๆ ทุนการศึกษาของลูกอะไรแบบนั้น แต่สำหรับเราๆชาวโสดเนี่ยคำว่าความมั่งคั่ง มันอาจจะหมายถึงการได้ไปเที่ยวรอบโลก หรือการเกษียณให้เร็วขึ้น หรืออาจจะแค่ได้ทุ่มเททำโปรเจกต์ที่เราโคตรรัก นี่แหละฮะ คืออิสระที่แท้ทรูในการเขียนพิมพ์เขียวชีวิตของเราเอง พอเรามีพิมพ์เขียวในใจที่ชัดเจนแล้วนะฮะ สเต็ปต่อไปก็คือการสร้างฐานทัพของเราให้มั่นคงสองขั้นตอนถัดจากนี้ไปเนี่ย ให้ลองนึกภาพว่าเรากำลังสร้างป้อมปราการทางการเงินส่วนตัว เป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งจนไม่มีอะไรมาทำลายได้เลย ปราการด่านแรกเลยนะคะที่สำคัญสุดๆ แบบต่อรองไม่ได้เลยก็คือ กองทุนสำรองฉุกเฉินนี่แหละ เพราะอะไรน่ะเหรอ ก็เพราะว่าเรายืนด้วยขาของตัวเองอะฮะ ถ้าวันหนึ่งเกิดป่วยขึ้นมาหรือตกงานกระทันหัน มันไม่มีรายได้ของใครอีกคนมาช่วยพยุงเราไว้นะ คำถามคือ แล้วต้องมีเท่าไหร่ดี ตัวเลขมหัศจรรย์ที่ต้องจำไว้ให้ขึ้นใจเลยนะคะ คือ 6 ถึง 12 เดือน ย้ำว่า 6 ถึง 12 เดือนของค่าใช้จ่ายที่จำเป็นนะคะ ซึ่งมันอาจจะเยอะกว่าคำแนะนำทั่วไปนิดหน่อย แต่ก็เพราะว่าเราคือเสาหลักต้นเดียวของบ้านที่ชื่อว่าชีวิตเราไงล่ะ พอมีเงินสำรองแล้ว เรามาดูเกราะป้องกันชั้นที่ 2 กันต่อเลย ลองคิดดูนะฮะ ถ้าตัวเราเปรียบเหมือนเครื่องจักรผลิตเงิน เพียงเครื่องเดียวในบริษัทชีวิตของเรา การปกป้องดูแลรักษาเครื่องจักรเครื่องนี้ก็ต้องเป็นภารกิจที่สำคัญที่สุด ถูกไหมฮะ
หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ โสดนี่ไม่มีคนข้างหลังให้ต้องดูแลซะหน่อย จะทำประกันไปทำไม แต่ความจริงก็คือ เราทำประกันเพื่อตัวเราเองนี่แหละฮะ โดยเฉพาะ 3 ตัวนี้เลยนะ ประกันสุขภาพ ประกันโรคร้ายแรง และที่สำคัญมากๆเลยคือ ประกันทุพพลภาพ พวกนี้แหละคือ safety net ที่จะทำให้แผนการเงินทั้งหมดที่เราวางมาอย่างดี ไม่พังครืนลงมาในวันที่เราโชคร้ายที่สุด
เอาล่ะ พอเราสร้างเกราะป้องกัน หรือว่าโหมด Defense ของเราแข็งแกร่งปึ๊กแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาเปลี่ยนโหมดแล้ว จากตั้งรับมาเป็นโหมดบุกกันบ้าง หรือโหมด Attack นั่นเอง นี่คือขั้นตอนที่เราจะได้ใช้ประโยชน์จากความโสดแบบเต็มที่ที่สุดเลย และนี่คือ superpower ของคนโสดเลยค่ะ ข้อได้เปรียบที่ชัดเจนที่สุดก็คือ เมื่อเราไม่มีภาระของคนอื่น เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราหามาได้ หลังหักค่าใช้จ่ายแล้ว มันสามารถพุ่งตรงไปยังเป้าหมายการลงทุนของเราได้แบบ 100%เต็มไม่ต้องหารสองไม่ต้องแบ่งให้ใครเลย แล้วมันสำคัญยังไงนะเหรอ คืออย่างนี้ค่ะ พอเราไม่ต้องกังวลเรื่องภาระของใครปุ๊บ ความสามารถในการยอมรับความเสี่ยงในการลงทุนของเราก็จะสูงขึ้นโดยอัตโนมัติเลย ซึ่งมันก็หมายความว่าเรามีโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนที่สูงขึ้นในระยะยาวได้ไงล่ะคะ ไม่ว่าจะผ่านหุ้นหรือกองทุนรวม มันคือการติดเทอร์โบเร่งสปีดความมั่งคั่งของเราให้เร็วขึ้นไปอีก เอาละฮะ เดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งเป็นขั้นตอนที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปเลยนะ แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันคือการแสดงพลังอำนาจในการควบคุมชีวิต และทรัพย์สินของเราแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดที่สุดเลย มีคำถามหนึ่งที่อยากให้ลองคิดตามกันดูนะฮะ ถ้าเราไม่ได้เป็นคนตัดสินใจ แล้วใครล่ะที่จะมาตัดสินใจแทนเรา คือถ้าเราไม่มีพินัยกรรมเนี่ย กฎหมายจะเป็นคนเข้ามาจัดสรรทรัพย์สินทั้งหมดที่เราหามาทั้งชีวิตเลยนะคะ ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับความต้องการที่แท้จริงของเราเลยแม้แต่นิดเดียว การทำพินัยกรรมเนี่ย มันคือการที่เราได้ใช้สิทธิ์ของเราเต็มที่ ในการยืนยันว่า มรดก หรือสิ่งที่เรารักที่เราสร้างมา จะถูกส่งต่อไปยังคนหรือองค์กรที่เราแคร์จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ พี่น้อง เพื่อนสนิทที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา หรือแม้แต่องค์กรการกุศลที่เราอยากสนับสนุนก็ตาม สรุปแล้วนะคะ การเดินทางทั้ง 5 ขั้นตอนที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขในบัญชีเลยนะ แต่มันคือการแสดงความรักตัวเองในรูปแบบที่จับต้องได้มากที่สุดแล้ว คือการลุกขึ้นมาสร้างความมั่นคงให้ตัวเอง ปกป้องตัวเอง แล้วก็ลงทุนเพื่ออนาคตของตัวเอง และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญที่ว่า ทุกๆ การตัดสินใจของเรา มันนำไปสู่ชีวิตที่เราเป็นคนออกแบบเองทั้งนั้น แล้ววันนี้เราได้เริ่มลงมือออกแบบชีวิตของตัวเองกันแล้วหรือยังฮะ เพราะการวางแผนการเงินในฐานะคนโสดเนี่ย มันคือการใช้อิสรภาพที่เรามีในมืออย่างชาญฉลาดที่สุด เพื่อสร้างชีวิตในแบบที่เราต้องการได้อย่างแท้จริง